รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท กดดอกจัน สี่หกแปด ดอกจันตามด้วยรหัส แปด หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
โควิด สิบเก้า เหรอคะ ตอนนี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มีข่าวเรื่องแบบราคาที่ต่ำกว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็อยากให้อยากจะแอบเตือนให้ระวังกันนิดนึงค่ะ อาจจะมี
แสดงว่าโดนปลอมเหรอคะ
ตอนนี้กำลังแบบหาแหล่งที่มาอยู่ค่ะ
เออ
เราสืบยังไงบ้างคะพี่คะ
อะไรนะคะ
ไปสืบยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้กำลังให้คนไปสืบอยู่ค่ะ ก็ถ้าเจอก็เดี๋ยวจะรีบออกมาบอกเลยอะไรเงี้ย
เสียหายเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เหรอคะมันจะมีแค่ประเภทแบบราคาที่มันแบบ ดูแล้วมันน่าจะไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ไปสืบพอไปหาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของว่ากำลังสืบว่ามันมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เราจะดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าถ้ามีก็ต้องจัดการให้ถึงที่สุดอะค่ะ
แต่ยัง
พวกของลอกเลียนแบบ
แต่ยังไม่เคยเจอกับตัวใช่ไหมที่แบบเวลาเดินไปแล้วเจออะไรเงี้ย
ยังไม่เคยเจอกับตัวค่ะ แต่ว่ากลัวว่าแบบว่า จะถ้าถ้าเจอก็ต้องจัดการให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่กลัวเนี่ยไม่ได้ว่ากลัวว่าธุรกิจตัวเองจะแย่ แต่ว่ากลัวที่ถ้าเกิดว่ามีของปลอมออกไปออกไปเนี่ย แล้ว ผู้บริโภคคือกินอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่
กังวล
ตั้งแต่เปิดตัววันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เรามาด้วย
ก็ดีค่ะเขาก็ดี
เขายังเขินๆอยู่ไหมคะ
เขาเขินไหม
ไม่ไม่เขินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
จะมีข่าวดียัง
การ
คืบหน้า
อ๋อ ก็ ก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรแบบว่าเป็นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะรู้จักกันมานานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีลุ้นเรื่องแต่งงานเลยเหรอคะ
น่าจะไม่ใช่ช่วงนี้หรอกนะคะ ยังค่ะยัง แต่ว่าไม่รู้ค่ะมาจากไหนมีมีคนมาถามหลายคนเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังยังนะคะ
เคยได้คุยเรื่องนี้ไหมคะแบบเขามาแบบแยบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเราว่า
เขาอาจจะแบบมีคุยคุยบ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังเพราะเห็นว่าเรายังไม่ยังไม่ได้ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยอีกนิดนึง
เขาเคยขอแบบจริงจังหรือยังอะไรกับเราอะไรเงี้ย
ถ้าจริงจังเหรอคะยังนะ
แสดงว่ามีคุยเล่นๆ
ก็มีพูดเล่นบ้างค่ะ